นี่คือ
เบบีค่ะ
เบบีของธิดาแม่กลองนะคะ
ต้นเล็กให้เลือกจ้ะ
นี่ต้นนี้นะคะ ตะมุตะมิแบบนี้นะคะ ลายๆด่างๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมาก มาค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราคลิปนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูต้นเบบีนะคะ กับพี่ปุ๊กกันตามไปเลยค่ะ เสียงจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ จะติดกับถนนใหญ่เลย ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ ไปค่ะ ตามไปดูเลยนี่นะคะจะอยู่ในสวนแบบชอบธรรมชาติบรรยากาศในสวนเป็นป่ามะพร้าวนะคะ ตรงนี้ไปไปดูในตู้กันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ แดงเยอะเลย
มาค่ะสีแดงเต็มเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบ
เนี่ยครับ
โอ
อัน้นี้จะเป็น พัทยาค่ะ เมืองพัทยา
ต้นนี้เมืองพัทยาค่ะทุกคนตับจังหวัดนะคะอันนี้ โอ้โห ชมพูสวยมาก เมืองพัทยาค่ะ
ผมพิมานไม่ป้าย
ต้นนี้พรหมพิมานไม่ป้ายนะคะ ทุกคน เขายังสวยนะคะ
แข็งแข็งครับ
โอ้โห ต้นแข็งแรงมากอะค่ะ
ใช่ครับ
พรหมพิมานไม่ป้ายนะคะ
อันนี้คือสี่ลำดวนครับผม
ต้นนี้นะคะ
ครับ
ต้นนี้คือสีลำดวนค่ะ ทุกคน
สี่ลำดวน
แดงลายสวยมาก
เมื่อกี้เราดูแม่ไปแล้วอันนี้ดูลูกของได้ครับอันนี้วิมานรัก
ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราจะเห็นวิมานรักต้นแม่ไปแล้วนะคะ นี่คือต้นลูกเขานะคะ ทุกคน นี่คือความน่ารักนะคะ สวยมากนะคะ ต้นลูก
พญามน
โอ้โห ฝั่งนี้นะคะ คือพญามน หูแดงได้ใจมากค่ะ <laughs> อันนี้คือสวยมากค่ะพญามนนะคะ ต้นนี้คือเฉลยศึกนะคะ ทุกคน ดูสะดือแล้วก็กระดูกเขานี่จะเป็นสีดำนะคะ ดูมีเสน่ห์มากๆค่ะ สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองค่ะ ทุกคน โอ้โห สมชื่อเขามากๆภายในเสียงนะคะ
คือต้องขออภัย
เพราะว่าตอนนี้คือ อ่า สวนที่นี่ที่เราพาทุกคนมาดูเนี่ยค่ะ มันอยู่ติดกับถนนใหญ่ค่ะ รถเขาวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ อ้อมมาทางนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นสวนมะพร้าวเก่านะคะ เนี่ยค่ะ ธรรมชาติแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อเลย ตรงนี้ก็คือจะเป็น อ่า ต้นอ่อนของเขาเลยนะคะ ที่เพิ่งจะลงไว้ใช่ไหมคะอันนี้คืออายุประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ
อายุประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้
ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ที่ลงกระถางตรงนี้เนาะ ในนี้ก็จะมีอะไรบ้างคะเนี่ย ในนี้
มีหลากหลายสายพันธุ์
มี หลากหลายสายพันธุ์
เออ มีเยอะมากนะคะ หลากหลายมากนะคะ
มีหลากหลายสายพันธุ์
อาทิตย์เขาพร้อมที่จะขายได้แล้ว
มาดู ตู้นี้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็มีหลากหลายมีเยอะมากค่ะ
หลากหลายสายพันธุ์
หลากหลาย
ทุกคน
เริ่มเห็นสีบ้างแล้ว
นี่นะคะ บางต้นก็มีเริ่มเห็นลายแล้วก็เห็นสีของเขาแล้วนะคะ นี่ต้นนี้ใบใหญ่มากเลยค่ะ
เป็นจองค่ะ
อันนี้พอจะบอกได้ไหมชื่ออะไรคะเนี่ย
อาตะวันชิงภพค่ะ
อันนี้คือตะวันชิงภพค่ะ อายุแค่ประมาณ อายุเขายังไม่เยอะนะคะ แต่ว่าโห
อันนี้มาแยกหน่อ
เป็นเป็นไม้แยกออกมา
เขาแยกหน่อออกมานะคะ นี่
แต่ที่อื่นก็ส่วนอื่นก็ผ่าชิ้นค่ะผ่าชิ้นผ่า
ค่ะต้นต้นนี้นะคะ ตะวันชิงภพนี่คือเขาแยกหน่อออกมานะคะ ต้นเขาก็เลยใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ส่วนต้นอื่นๆก็เป็นไม้ผ่าหัวนะคะ นี่ค่ะ สวยงามทุกต้นเลยนะ ทุกคนมาดูในตู้นี้นะคะ อันนี้คือ อ่าเราต้นเบบีทั้งหลายนะคะ นี่ค่ะ
หลากหลาย
มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ทุกคนสวยด้วยนะคะ คือในตู้นี้ก็คือจะสามร้อย
ก็จะมีสามสี่ร้อยประมาณนี้ค่ะ
สามสี่ร้อยนะคะ โดยประมาณนะคะ ก็คือต้นเด็กๆนะคะ เป็นราคาขายส่งนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้สวยมาก
อันนี้ชื่อกัลยาค่ะ
ต้นนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะกัลยานะคะ
กัลยา
สีแบบนี้เลยนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ กัลยา
ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่นะคะทุกคน โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ สีสวยด้วยนะคะ ต้นนี้ก็สามร้อยใช่ไหมคะ
สามร้อยค่ะ
ต้นนี้สามร้อยบาทค่ะทุกคน ทุกคนมาดู
จะคล้าย
ต้นนี้คือเพชรสุวรรณโชติใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
ว้าว สวยมากค่ะ ทุกคน ดู โอ้โห ดูลายเขาค่ะ คือมีเสน่ห์มาก ดู ดูความด่างนะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยจริงๆนะคะ <laughs> อันนี้
อันนี้เป็นไม้ที่คนตามหาค่ะ
อันนี้เขาชื่ออะไรเอ่ย
เสร็จแล้วขวาดค่ะ
เทละควาด ทุกคนเขาจะเป็นไม้กาบนะคะ ที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองนะคะ ใบเขาก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับ ถ้วยน้ำพริก
ถ้วย
หรือถ้วยอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคน
หัวหอม
แต่เขามีมีความมีจุดเด่นนะคะ คือลักษณะของเขาจะต่างเลยนี่ค่ะ มีใบเป็นเหมือนถ้วยนะคะคล้ายๆถ้วยแล้วก็เป็นไม้กาบ ถ้าต้นเบบีก็ประมาณสี่ร้อยนะคะ แต่ต้นนี้พี่เขายังไม่เปิดราคานะคะ นี่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแม่ค่ะเนี่ยอันนี้นารีบูรพา
สวยมาก อันนี้เป็นแม่ของนารีบูรพา นี่นะคะ โอ้โห อันนี้ชมพูได้ใจมากนะคะ
ขอก่อน
นารีบูรพานะคะ สวยมาก อันนี้คือเพชรจอมทองนะคะ นี่ สวยไหมคะ เพชรจอมทองนะคะ
นี่
ต้นนี้ก็ให้ทุกคนชมนะคะ พี่เขายังไม่เปิดราคานะคะ นี่ค่ะเพชรจอมทอง สวยมาก แล้วต้นนี้
ของขวัญค่ะ
อันนี้ของขวัญค่ะทุกคน อยากเจอมานานแล้วนะคะ ของขวัญ นี่ค่ะ
เป็นไม้ที่โตช้า
อ๋อมีอยู่ที่บ้านอยู่ต้นหนึ่ง เลี้ยงมาสองเดือนเพิ่งจะได้สี่ใบค่ะ
มีสียังคะ
นี่นะคะ อ่ามีสีแล้ว ของขวัญ นี่เลยค่ะทุกคนสวยมาก นี้กันดีกว่านะคะ ที่ พี่เขาจะเปิดราคาให้เรานะคะ เอามาเป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะประมาณ
ค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะ
สิบ สิบกว่าต้นนะคะเป็นส่วนหนึ่งของที่สวนนี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราพาทุกคนดูแล้วเมื่อกี้นะคะไปเรามาดูกันทีละต้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ต้นแรกกันก่อนนะคะ ต้นนี้คือ
สาริกาจ้ะ
ต้นนี้สาลิกานะคะ โอ้โห อันนี้เป็นกระถางไซส์
สี่นิ้วค่ะ
ไซส์สี่นิ้วค่ะทุกคนแบบนี้นะคะ ต้นนี้เปิดราคาที่
สี่ร้อยบาทจ้ะ
สี่ร้อยบาทค่ะทุกคน ร้านไม้งามนะคะ ต้นนี้นะคะ สาลิกา สี่ร้อยบาทค่ะ ต้นต่อไปเลยค่ะ
ต้นต่อไปคือคุณหญิงทองม้วนค่ะ
อันนี้คือคุณหญิงทองม้วนนะคะ
ใบก็จะเริ่มม้วนแล้ว
ค่ะนี่นะคะ ของเขาก็จะเริ่มม้วนแล้ว จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพาทุกคนไปดูนะคะ ต้นแม่ของเขาเนาะคุณหญิงทองม้วน
ค่ะ
อ่า ใบใหญ่เขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มกว่านี้นะคะ
เป็นสีชมพู
แล้วก็ใบเขาจะเป็นม้วนๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วเขาก็จะม้วน
ค่ะ นี่นะคะ คุณหญิงทองม้วนต้นนี้เปิดราคาที่
สี่ร้อยจ้า
สี่ร้อยบาทค่ะ ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นกระถางสี่นิ้วเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ ไซส์กำลังแบบเบบีนะคะสวยๆเลย
เบบี
น่ารักน่ารักตะมุตะมิ ต่อเลยค่ะ
ที่ราศีพฤษภค่ะ
ต้นนี้คือราศีพฤษภค่ะทุกคน
บอนกาบค่ะ
อันนี้เป็นบอนกาบนะคะ สวยมากนะคะ ลักษณะโดดเด่นมากๆค่ะทุกคน
ค่ะ
ต้นนี้ร้านไม้งามเปิดที่
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
ต้นนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะทุกคน ราศีพฤษภนะคะ กระถางไซส์สี่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยๆเลยนะคะ ใครตามหาอยู่ รีบโทรติดต่อเข้ามาเลยนะคะ <laughs> ต้นต่อไปค่ะ
อันนี้เมืองพัทยาค่ะ
ต้นนี้ค่ะทุกคนสายหวานต้องดูทางนี้นะคะ ต้นนี้คือเมืองพัทยานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกระถางไซส์สี่นะคะ สีชมพูอ่อนๆนะคะแอบมีสีเขียวอ่อนๆ
ค่ะ
ตัดนิดๆนะคะ ต้นนี้ร้านไม้งามเปิดที่ราคา
หกร้อยบาทค่ะ
ต้นนี้หกร้อยบาทค่ะทุกคน เมืองพัทยานะคะ สายหวานต้องมีไว้นะคะ ทุกคนต้นนี้สวยมากนะคะ ใครที่ตามหาอยู่รีบเลยนะคะ โอเคค่ะ ต้นต่อไปเลย โอเคค่ะ มาต่อต้นนี้เลยค่ะ สีเหลืองอลามตัดด้วยสีแดงต้นนี้คือ
เหลืองอมรินทร์ค่ะ
เหลืองอมรินทร์ค่ะทุกคน โอ้โหนะคะ ให้ดูชัดๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้นแบบนี้นะคะ ใบแบบนี้ สีแบบนี้คือเหลืองอมรินทร์นะคะ เป็นกระถางไซส์สี่ ร้านไม้งามเปิดราคาที่
สามร้อยบาทจ้า
ต้นนี้สามร้อยบาทค่ะทุกคน ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูต้นต่อไปเลย
วันนี้เทพเทวฤทธิ์ค่ะ
ทุกคนค่ะ
ไม้ป้าย
คุณผู้ชมทางบ้านคะ อันนี้คือเทพเทวฤทธิ์ค่ะ ต้นนี้ถูกใจมาก สวย กระถางไซส์สี่นะคะ แล้วเป็นไม้ป้ายนะคะ สีเขาแบบสวยมากๆค่ะ มีป้ายสีแดงเข้มเลยนะคะทุกคน ต้นนี้เปิดราคาที่
สี่พันห้าร้อยบาทจ้า
ต้นนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะทุกคน เทพเทวฤทธิ์นะคะ โอ้โห เป็นเสน่ห์เสน่ห์ของบอนสีนะคะ คือไม้ป้ายสีสวยๆแบบนี้นะคะ ดูแล้วไม่ไม่เบื่อเลยค่ะ ทุกคนสวยมากนะคะ
ค่ะ เราจะเล่นสีไปเรื่อยเลยค่ะ
ค่ะ พอโตขึ้นเขาก็จะมีสีไปอีกเรื่อยๆนะคะให้ลุ้นไปเรื่อยๆเนาะ
สีแดงค่ะเขาจะเขาจะแดงออกกลางค่ะ เขาจะไม่แดงออกข้าง
อืม โอเคค่ะ ต้นต่อไปเลยค่ะ
ต้นนี้เกษตรศาสตร์ค่ะ
ต้นนี้นะคะ สีเขียวสดใสแบบนี้ สะดือแดงเข้มขนาดนี้ ชื่อเขาคือเกษตรศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ต้นนี้นะคะ เกษตรศาสตร์ค่ะ สวยมากนะคะ กระถางไซส์สี่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ต้นนี้พี่ปุ๊กเปิดราคาที่
สี่ร้อยค่ะ
ต้นนี้สี่ร้อยค่ะ ทุกคนดูนะคะ ใบสีเขียวเข้มๆนะคะ สะดือสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีลายจุด
เดี๋ยวจะมีจุด
ขาวๆแต้มๆนะคะ เราแอบมีเห็นสีแดงๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ต้นนี้เกษตรศาสตร์นะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ สวยๆเลย โอเคค่ะ ต้นต่อไปเลย
อันนี้ค่ะ มัคควานค่ะ
ต้นนี้คือมัฆวานรังสรรค์ใช่ไหมคะโอ้โห
มัคควาน ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไม้ป้ายอีกตัวหนึ่งที่สวยมากๆนะคะ
สีจัดค่ะ
แล้วก็สีเขาจะตัดกันแบบชัดเจนมากนะคะ สีจัดมากนะคะ มัฆวานรังสรรค์ต้นนี้นะคะ เห็นสีมาแล้วชัดๆ คือป้ายทุกใบนะคะ ทุกคนตั้งแต่ใบแรกจนจนใบที่เขาออกมาใหม่นี่ก็ป้ายหมดเลยนะคะ สวยๆเลย ต้นนี้พี่ปุ๊กเปิดราคาที่
หกร้อยบาทค่ะ
ต้นนี้หกร้อยบาทนะคะ มัฆวานรังสรรค์ ว้าว อยากจะลองกรี๊ดๆนะคะ สวยมากนะคะ มัฆวานรังสรรค์ หกร้อยบาทค่ะทุกคน โอเคค่ะ ต้นต่อไปเลย
นี่หยกจักรพรรดิค่ะ
ต้นนี้
ขาวใบกลม ขาวเขียว
ขาวใบกลมแบบนี้นะคะ ขาวใบกลมแล้วก็ตัดสีเขียวแบบนี้น่าน่าทนุถนอมมากนะคะ
<chuckles>
คือหยกจักรพรรดิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้นนี้หยกจักรพรรดิราคา
สี่ร้อยบาทค่ะ
ต้นนี้สี่ร้อยบาทค่ะทุกคน โอ้โห คืออยากให้ผู้ชมได้เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ แล้วก็ได้มาสัมผัสกับเขาจริงๆนะคะ คือเขาจะสวยมากนะคะทุกคน สีขาวมีเสน่ห์นะคะ มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ หยกจักรพรรดิต้นนี้สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปเลยค่ะ มาต้นต่อไปต้นนี้คือ
องค์หญิงค่ะ
ต้นนี้คือองค์หญิงนะคะ ดูสีแล้วก็ลักษณะของใบของเขาก็คือจะเป็นใบ
เรียวยาวค่ะ
เรียวยาวนะคะตรงปลายใบแหลมนะคะ
แล้วก็จะมีจะ
ทุกคนนี่ค่ะ
จะมีสีแดงเข้มตอนโตค่ะ
ตอนโตมาก็คือจะเป็นสีแดงเข้มๆนี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะทุกคน
ใบจะเงาเงา
องค์หญิงนะคะ ต้นนี้ใบเขาจะเงาแวบสวยมากนะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หกร้อยบาทค่ะ
ทุกคนต้นนี้หกร้อยบาทนะคะ นี่ เวลาที่เขาโดนแดดนะคะ ใบเขาจะเงาแวบสวยมากค่ะ แบบนี้เลย โอเคค่ะ ต้นต่อไปเลยค่ะ
ทิพวารีค่ะ
ต้นนี้คือ ทิพวารีนะคะ
หรือแม่ดารานพรัตน์นั่นเอง
ทุกคน อันนี้เขาคือแม่ของดารานพรัตน์นะคะ ทิพวารีนะคะ
ค่ะ
ต้นนี้เราเห็นแล้วสามใบคือสวยมากนะคะ ต้นนี้
สีแดงออกจัด
คือแดงชัดค่ะ แบบนี้นะคะ ต้นนี้ร้านไม้งามนะคะ เปิดที่ราคา
หกร้อยบาทค่ะ
ต้นนี้หกร้อยบาท ทุกคน โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ ทุกคนทางบ้านก็รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วถ้าสนใจก็อย่าลืมนะคะ กดสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์เราจะทิ้งไว้ให้เนาะ ต้นต่อไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นดารานพรัตน์ค่ะ
ดารานพรัตน์นะคะ เมื่อกี้เราดูแม่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เรามาดูลูกนะคะ ต้นนี้คือดารานพรัตน์นะคะ
ค่ะ
ว้าว คือลักษณะเด่นๆของเขาคือสีของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาจะมีป้ายค่ะ
จะเป็นสีแดงแล้วก็จะเริ่มมีป้ายแล้วนะคะทุกคน
จะเริ่มมีป้ายเขียวๆเข้ามาค่ะ
ป้ายเขียวๆแบบนี้นะคะ ดารานพรัตน์
จะแตกต่างจากแม่เขา แม่เขาจะแดงทั้งใบค่ะ
อ๋อ ของแม่เขาจะแดงเป็นพื้นทั้งใบเลยใช่ไหมคะแต่คือดารานพรัตน์นี้เขาจะมีป้ายเขียวๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีใช่ค่ะเขาจะเป็นไม้ป้าย
ทุกคน จะเริ่มเห็นแล้วนะคะ ป้ายของเขาแบบนี้นะคะสวยๆเลย ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สองพันเก้าค่ะ
ต้นนี้สองพันเก้าค่ะทุกคน โห นี่ค่ะ สวยมาก rare item มากค่ะต้นนี้ ให้ทุกคนดูชัดๆนะคะ
เริ่มเริ่มด่างๆเริ่มป้ายๆแล้วค่ะ
ดารานพรัตน์ ค่ะ โอเคค่ะ ต้นสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้ ต้นนี้นะคะ
ต้นนี้วิมานรักค่ะ
ต้นนี้วิมานรักนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราพาทุกคนไปดูต้นแม่พันธุ์ของเขานะคะ ต้นใหญ่ที่ว่าสวยแล้ว มาดูต้นเบบีนะคะ เขาน่ารักมากนะคะ ทุกคน นี่คือเสน่ห์ของบอนสีนะคะ บอนบางตัวก็คือจะสวยตอนที่โตเต็มที่แล้ว แต่บอนบางตัวก็คือสวยตั้งแต่เด็กนะคะ น่ารักตั้งแต่เด็กเลยนี่นะคะ อันนี้คือวิมานรักนะคะ ต้นนี้ สวยน่าทนุถนอมมากเลย ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สองพันบาทค่ะ
ต้นนี้คือ สองพัน บาทค่ะทุกคน ว้าว สวยงามมากๆค่ะ
นี่เบบีค่ะ
เบบีของพี่ดาแม่กองนะคะ
ต้นเล็กที่เลือกจะ
นี่สวยมาก
หกร้อยบาทค่ะ
สวยน่ารัก ต้นนี้หกร้อยบาทนะคะ ทุกคน
จ้ะ
เปิดราคามานะคะ นี่เลยค่ะ ไซส์ก็จะประมาณ
กระถางสี่นิ้วค่ะ
กระถางสี่นะคะ นี่ แบบนี้เอง โห สวยมากเนาะ น่ารักอะ
น่ารักต้นเล็ก น่ารักคุกคิก
ตะมูตะมีมาก <laughs>
มุตะมิ
ทุกคนมาดูเพชรเจ็ดสีต้นนี้นะคะ ตะมูตะมีแบบนี้นะคะ ลายๆด่างๆแบบนี้นะคะ สี่พันห้าร้อยค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก
พอลายเขาสวยเนี่ยคือตอนโตเขาก็จะมีความสวย
เนาะ อ่าฮะ ใช่
ด่างเยอะค่ะ
คืออันนี้คือชัดตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ค่ะ ลายเขาสวยตั้งแต่เด็ก
เพชรเจ็ดสีนะคะ นี่คือด่าง ด่างแต่เด็กเลย
เขาเรียกว่าไม้อนาคตดี
วันนี้เราก็มีพี่ปุ๊กนะคะ แล้วก็พี่อาร์มนะคะ พาชมสวนไม้งามนะคะ ทั้งดูทั้งต้นพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ดูทั้งต้นเบบีแล้วก็สามารถเปิดราคาให้เราทุกคนนะคะ สำหรับทุกคนที่ติดตามอยู่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ที่จะติดต่อสอบถามนะคะ พี่ปุ๊กเรื่องบอนสีนะคะ
บอนสี
หรือว่าไม้ต่างๆที่ร้านมีอะไรบ้างคะพี่พี่ปุ๊กคะ
ก็จะมีบอนสีนะคะจำหน่ายเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วแต่ฤดูกาลเลยค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ทุกคนสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์เราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปข้างล่างนะคะ แล้วก็ในลิงก์ข้างล่างนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอฝากทุกคนไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ปูค่ะ
สวัสดีจ้า
โอเคค่ะ เราก็ได้ดูกันแบบเต็มอิ่มจุใจไปแล้วนะคะสำหรับบอนสีสำหรับวันนี้ของร้านไม้งามนะคะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเราไปเจอร้านพี่เขาที่ตลาดพระเงินนะคะ ก็ตามหาว่า ร้านพี่เขาหรือสวนพี่เขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนเข้ามาดูแล้ว ลุยเข้ามาถึงที่เลยนะคะ อยู่แถวบ้านแพ้วนะคะ ส่วนรายละเอียดทุกคนก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Facebook ที่เราให้ไว้นะคะ ทุกคน วันนี้ก็ลาทุกคนไปแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจากกันไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ ใจดีมากนะคะ เจ้าของสวนร้านไม้งามนะคะ ให้ต้นนี้เป็นของขวัญกับเรานะคะ ซึ่งชื่อเขาก็มีชื่อว่าของขวัญนะคะ โอ้โห เมื่อกี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณเจ้าของร้านใจดีนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ค่ะ คือสวยมากจริงๆค่ะ โอ้โห ต้นนี้นะคะ ของขวัญนะคะ โอ้โห ละลายค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ